นตรัย ธูปเทียนเจ้าหน้าที่เขาจุด เทียนชัยไว้สองฝากฝั่ง ทางขวาและซ้ายโยมก็จุดธูป ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจุดไว้นะ บูชาพระรัตนตรัย บูชาเสร็จแล้วโยม ตั้งใจอ่านถวายแผ่นดวง ถวายแผ่นดวงเสร็จแล้วขึ้นบันไดเป็นสี่ขั้น หย่อนแผ่นดวงลงที่หน้าตักหลวงพ่อ จะมีช่อง เขียนไว้ว่าช่อง ฝากดวง โยมก็หย่อนลงไปตามช่องฝากดวง แล้วมันจะไหลไปรวมกันที่เดียว พี่น้องที่เคารพนั่นคือการฝากดวงกับหลวงพ่อแล้วโยม จะปราศจากทุกข์ทั้งปวงเพราะหลวงพ่อจะคุ้มครองรักษาดวงให้แก่โยม มิให้โยม ไปตกทุกข์ได้ยากแต่ประการใด หลวงพ่อจะประทานพรคุ้มครองรักษา มิให้ดวงของญาติโยมไปตกทุกข์ได้ยากแต่ประการใด จะมีแต่ความสุขสมหวังหวังอะไรจะมีหวังอะไรจะเกิดขึ้นแก่ญาติโยมเพื่อความสุขสมหวังทุกประการ นั่นคือการฝากดวงกับหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ โยมจะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองปราศจากทุกภัยทั้งปวงไม่ว่าจะขึ้นเหนือร่องใต้ จะ คุ้มครองรักษาให้โยมปลอดภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะไม่เกิดขึ้นแก่ญาติโยม พี่น้องสาธุชนที่เคารพนั่นคือหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ โยมกราบไหว้ ฝากดวงเสร็จแล้วลงมาวางพานผลไม้สมหวัง โยมต้องการให้หลวงพ่อประทานพรช่วยเหลืออะไร บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อจะประทานพรอันประเสริฐให้เกิดขึ้นเพื่อคุ้มครองรักษาให้โยมสมประสงค์ทุกประการ ทำไมโฆษกจึงทราบว่าหลวงพ่อจะประทานพรคุ้มครองให้โยมได้ เพราะโยมมาวันหนึ่งหนึ่งนั้นนับเป็นพันพันหมื่นหมื่นคน มากราบไหว้ขอพรต่างๆกับหลวงพ่อ เมื่อท่านมากราบไหว้ขอพรบอกหลวงพ่อว่าถ้าหากหลวงพ่อช่วยประทานพรอย่างนั้นอย่างนี้สำเร็จ จะเอาอะไรมาถวายหลวงพ่อ เมื่อสำเร็จแล้วโยมก็นำเอาสิ่งต่างๆมาถวายหลวงพ่อ วันหนึ่งหนึ่งจะมีญาติโยมเอาสิ่งของมาถวายแก้บนหลวงพ่อ มากมายมหาศาลโยมตั้งแต่เช้าตรู่จนค่ำทุกวันทุกเวลาทุกโอกาส เราจึงทราบว่าบัดนี้หลวงพ่อได้ประทานพรอันประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมนักบุญที่เคารพมาขอพรไว้ สำเร็จแล้วโยมก็เอาของมาถวาย เมื่อเอามาถวายเจ้าหน้าที่แก้บนเขาก็จะนำจดชื่อ เจ้าภาพทุกเจ้าภาพไว้เป็นสักขีพยาน แล้วเอาเก็บไว้ ใส่ตู้ เก็บไว้เป็นสักขีพยานนี่ขณะนี้ชื่อของญาติโยมผู้สมหวังที่หลวงพ่อประทานพร เป็นล้านล้านชื่อ นะก็ขออนุโมทนาสาธุ พี่น้องสาธุชนนักบุญนั่นเป็นที่มาแห่งศรัทธาสาธุชนมีต่อหลวงพ่อหลวงพ่อประทานพรอันประเสริฐให้สมประสงค์ญาติโยม ญาติโยมมาแก้บนเราจึงทราบว่าบัดนี้หลวงพ่อได้ประทานพรอันประเสริฐให้สมประสงค์ดังที่โยมตั้งใจ มากมายไก่กองมหาศาลโยม บัดนี้รายชื่อของโยม มีหลายล้านชื่อ ที่หลวงพ่อประทานพรให้โยมสำเร็จสมประสงค์ ดังที่โยมตั้งใจมาขอพรหลวงพ่อ เราจึงกล้าประกาศให้ญาติโยมได้ทราบว่าบัดนี้หลวงพ่อได้ประทานพรอันประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยม
อันนี้เขามาแก้บนครับ ความสำเร็จนะ
มากมายหลายล้าน